สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสมาชิกนะครับชมรมคนรักเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ แล้วก็สวัสดีสมาชิกที่กำลังติดตามรับชมนะครับคลิปวิดีโอนะครับทางช่อง YouTube ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มีความสนจิตสนใจนะครับในเรื่องราวของเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวสินค้ามือสองนะครับจากทางร้านคมออดิโอนะครับ วันนี้เป็นสินค้าของประจำวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับ พศ 2564 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมอุดหนุนสินค้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกดติดตามกันเข้ามาด้วยนะครับ วันนี้นำเสนอเป็นนะครับสินค้ามือสองนะครับประเภท power amp นะครับ วันนี้เป็นงานจากบริษัท NPE นะครับผมรุ่น C 1200นะครับซึ่งหลายท่านนะครับเห็นหน้าเห็นตานะครับคงจะคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับ เพราะว่าบริษัท NPE ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทนะครับที่ผลิตนะครับและจำหน่ายนะครับสินค้าเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ติดตลาดหลายรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่นรุ่นนี้นะครับผม NPE นะครับ C 1200นะครับตัวนี้เป็นคลาส AB นะครับหม้อแปลง C คอลูกใหญ่ๆนะครับตัวนี้เหมาะขับเบส15 นิ้วนะครับช่องละ 2 ดอกถึง 3 ดอกนะครับหรือว่าเป็นขับกลางแหลม 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับข้างละ 2 ดอกได้นะครับกำลังวัตต์คร่าวๆนะครับตัวนี้ 8 โอห์มอยู่ที่240 วัตต์นะครับผมแต่เป็นวัตต์กำลังวัตต์เต็มนะครับแน่นอนนะครับแล้วก็ 4 โอห์มอยู่ที่ 420 วัตต์นะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 420 วัตต์นะครับส่วน 2 โอห์มครับผมอยู่ที่ 640 วัตต์นะครับ 2 โอห์มอยู่ที่ 640 วัตต์นะครับกำลังวัตต์อาจจะน้อยนะครับผมแต่เป็นวัตต์จริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับด้านในนะครับก่อนที่ทุกท่านจะตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้อนะครับโอเคนะครับสักครู่นะครับปั๊บนะครับโอเคนะครับนี่คือด้านในของ Power Amp นะครับ NPE C 2200นะครับตัวนี้นะครับไส้ในแน่นๆนะครับหม้อแปลง C คอลูกใหญ่ๆนะครับพัดลมระบายอากาศนะครับทั้งหมด4ตัวนะครับผมซ้าย2ตัวขวา2ตัวนะครับเรื่องงานบริษัทนะครับเรื่องน้ำเสียงนะครับสบายใจได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังแล้วกันนะครับนะครับด้านหลังก็มีโหมดทั่วไปนะครับผมสตูดิโอ bridge parallel นะครับผมแล้วก็เรื่องของแจ็คสายสัญญาณนะครับตัวนี้นะครับจะมีแค่เป็น XLR นะครับส่วนสายสัญญาณลำโพงนะครับตัวนี้มีให้ทั้ง Speakon แล้วก็แจ็คดำแดงนะครับนะครับผมใครที่นะครับอยากจะได้ power amp นะครับไปไว้ใช้นะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 063-056-4876 นะครับผม add ไลน์ก็ เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ 063-056-4876 นะครับ ตัวนี้ power amp ขนาด 2U นะครับน้ำหนักก็โอ้นะครับน่าจะเกือบ 20 โลได้นะครับรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าน้ำเสียงดีนะครับผมถือว่า คุ้มค่าแน่นอนนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาท ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมมีบริการเก็บปลายทางนะครับแล้วก็ มี ใครที่มีสินค้านะครับมาแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ครับผมทดสอบเสียงนะครับให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังก่อนแล้วกันนะครับ ซีกนี้นะครับเป็น15นิ้วนะครับโครงหล่อ PS 1 ดอกนะครับซีกนี้เป็นนะครับ sub bass 18 นิ้วนะครับตู้ BV นะครับ1ดอกนะครับเดี๋ยวทดสอบกันเลยครับ ขออนุญาตเลื่อน sound แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับโอเคครับเปิดเครื่องเลยนะครับปึ๊บ โอเคนะครับทุกอย่างนะผมทำงานปกติดีนะครับพัดลมนะครับทั้ง4ตัวหมุนปกตินะครับเดี๋ยวทดสอบกันเลยช่อง A นะครับ volume ยังดีนะครับไม่มีข้อแคกนะครับ volume channel ที่1นะครับ ช่องที่2ครับ วอลลุ่มนะครับทั้ง 2 ตัวนะครับทำงานปกติดีนะครับ ไม่คอกแคกนะครับ แล้วก็ไฟซิงเกิลนะครับผมไฟบอกสัญญาณตามเสียงเพลงนะครับผมทั้งสองข้างนะครับผมทำงานปกติดีนะครับ สรุปแล้วครับผมสภาพเครื่องนี้ก็โดยรวมก็ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ใครที่กำลังมองหา power amp นะครับไว้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองรับงานคาราโอเกะหรือว่างานดนตรีสดนะครับ ตัวนี้นะครับจากค่ายนี้นะครับ สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ เรื่องน้ำเสียงนะครับ เรื่องความทนทานด้วยนะครับสำหรับค่ายนี้ทำออกมาดีมากนะครับ 5,900 บาทนะครับ ใครที่สนจิตสนใจนะครับ อยากจะนำสินค้ามาแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับ ผมก็ส่งรูปมาทางแอดไลน์ได้นะครับผม 063-056-4876 นะครับ หรือใครนะครับที่อยากจะไม่สบายใจนะครับ ผมก็อยากให้เราเก็บปลายทางไม่ต้องโอนก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่จะมีบวกเพิ่มค่า COD นะครับอีกนะครับนิดหนึ่งนะครับ เพราะก็จะต่างกันประมาณ 200 ถึง 300 บาทนะครับ ถ้าว่านิดก็ไม่นิดนะครับ <laughs> นะครับ เอาละครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมอีก power amp 1 แบรนด์นะครับจากบริษัท NPE นะครับผมตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ NPE <laughs> เป็นรุ่น C1200 นะครับ เป็นรุ่น C1200 นะครับใครที่มองหาอยู่จับจ้องจับตาดูอยู่รุ่นนี้นะครับ วันนี้มีเข้ามา 1 ตัวนะครับ สภาพก็ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกดติดตามกันเข้ามาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมอุดหนุนสินค้านะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะครับ ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมมีความสุขทุกท่านครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้จากลากันไปครับ สวัสดีครับ